ส่งความคิดถึง ปลิวมาใน อากาศ ล่องลอยหัวใจสะอาด มาถึงเธอ <laughs> แล้วแต่จะร้องไงแม่มด โอเค เพื่อนๆค่ะ มากับคลิปน่ารัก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 ของแม่มดข้าวปุ้นอีกแล้วค่ะ ตอนนี้เวลานี้ใครกันนะคิดถึงเพื่อนๆ คิดถึงเพื่อนๆ อยากกอด อยากหอม อยากดอม อยากดม อยากสัมผัสร่างกายคุณเหลือเกิน คิดถึงคุณเหลือเกิน อยากจะบอกว่าคิดถึงมากมาก เขาเป็นใครลักษณะเป็นยังไงเพื่อนๆค่ะ เขาเป็นใครลักษณะเป็นยังไงที่คิดถึงเพื่อนๆที่น่ารักของแม่มดอยู่ในเวลานี้นะคะ พลังงานของความคิดถึง ถ้ามันเป็นพลังงานที่คิดถึงมากๆ สามารถเชื่อมถึงคุณได้ ก็จะต้องเป็นพลังงานที่เคยมีคอนแทคกัน เคยพบเจอกัน เคยมี energy ร่วมกัน เคยอยู่ใน ช่วงเวลาดีๆร่วมกันนะคะ และตอนนี้อาจจะไม่ได้อยู่ในช่วงเวลาดีๆร่วมกัน หรืออาจจะอยู่ก็ได้นะคะ มาดูตัวตนของเขาหน่อย เขาเป็นใครลักษณะเป็นยังไงนะเพื่อนๆ คนที่เขาคิดถึงเพื่อนๆมากๆในเวลานี้ตัวตนของเขาค่ะ ห้าดาบ คุณกับเขามีประเด็น อย่างที่เขาพูดเกริ่นขึ้นมาว่า คนที่เขาคิดถึงคุณได้มากๆ ที่ส่งพลังงานถึงคุณ นั่นแปลว่าเขาจะต้องเป็นคนคนหนึ่งที่อยู่ในชีวิตของคุณ และคุณอยู่ในชีวิตของเขาที่เคยทำให้กันมีความสุข แล้วก็เคยทำให้กันเสียใจ คนคนนี้มีประเด็นกับคุณค่ะ คุณกับเขาเคยไฟกัน เคยทะเลาะกัน เคยมีปัญหากัน เคยขัดแย้งกัน เคยไม่ลงรอยกัน นะคะ ที่เขาคนคนนี้ที่กำลังคิดถึงคุณอยู่มากๆ อยากกอด อยากหอม อยากดอม อยากดมเนี่ย นะ คุณไฟกันมาแบบ อาจจะไฟกันมาหมาดๆเลยก็ได้ เดินหันหลังออกจากกันแล้วนะ Temperance นะคะ เขากับคุณเนี่ย ตอนนี้อาจจะติดต่อกันก็ได้ หรือไม่ติดต่อกันก็ได้ เพราะมันมีความแบบ balance ตัวเองอยู่ในเวลาเนี้ยมันเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารก็ได้ ถ้าติดต่อหรือคุยกันก็มีแต่เรื่องทะเลาะกันนะคะ มีแต่เรื่องทะเลาะกัน นะ บางทีเขาอาจจะเป็นคนที่แบบว่า เป็นคนทางไกลได้ค่ะ คนคนนี้นะเป็นคนทางไกล เพราะว่ามันมีเกี่ยวกับการสื่อสาร การติดต่อ น่าจะไม่ได้อยู่ใกล้ๆกัน อาจจะเป็นคนต่างชาติก็ได้ ต่างชาติต่างถิ่น ต่างที่ต่างแดนต่างภาษาก็ได้นะคะ เพราะมีการเท ด้วยความที่ไพ่ใบเนี้ยมันคือการเท คุณอาจจะทอดทิ้งเขาหรือเขาอาจจะทอดทิ้งคุณ มันมีการทอดทิ้งกันเกิดขึ้นทำให้เกิดความเสียใจ มันทำให้เกิดห้าด่า มันทำให้เกิดปัญหา มันทำให้เกิดการขัดแย้ง นะคะ คนคนนี้แหละ คนที่เคยมีประเด็นในชีวิตของคุณนะคะ คนที่ เป็นตัวปัญหาทำให้คุณต้องเครียด หรือทำให้คุณต้อง toxic ทำให้คุณต้องทุกข์ใจ คนคนนี้แหละ เขาเป็นใครอีก เขาน่าจะเป็นคนธาตุลมนะ ถ้าจะดาบเยอะขนาดนี้นะ ตัวตนแรกขึ้นมาเนี่ยเป็นดาบเลยนะคะ อิตานีนะ6ดาบ แน่นอนมันมีความห่างไกลกันน่ะ มันมีความไกลกันเหมือนจะต้องแยกจากกันเพื่อ ทำอะไรบางอย่าง เขาอาจจะแยกจากคุณเพื่อไปทำงานทำหน้าที่ของเขา หรือคุณอาจจะเดินออกมาจากชีวิตของเขาเพื่อไปทำหน้าที่ของคุณ ทำงานของคุณ คุณสองคนไม่ได้เจอกันนานแล้ว เขาพูดมองว่าไม่ได้เจอกันนานแล้ว อาจจะมีระยะเวลาประมาณ5เดือน 6เดือน นะคะ เพราะว่ามันมีความแบบการเดินทาง มันเกี่ยวกับการเดินทาง การสื่อสาร หรือไม่ได้คุยกันมานาน 5เดือน 6เดือน 5วัน 6สัปดาห์อะไรแบบเนี้ย ใบสุดท้าย นี่ไม่ขึ้นตัวตนเลยนะ ขึ้นแต่ energy ของ ปัญหา อุปสรรค หรือสถานการณ์นะคะ ขอดูตัวตนของเขาหน่อยอีกหนึ่งใบ อุ้ยเขาเป็นคนดีค่ะ นะ The Hierophant เขาเป็นคนดี เขาเป็นคนใจบุญมากๆด้วย คนคนนี้นะ เป็นครูบาอาจารย์ได้ เป็นคนที่มีคำพูด เป็นนักจิตวิทยาที่คอยสอนคนอื่น คอยให้ความรู้คนอื่น คอยให้คำแนะนำ เป็นที่ปรึกษาของผู้คน แล้วก็ใจบุญสุนทาน มันเป็นไพ่พระค่ะ ในสำรับเนี้ยไพ่พระมันอาจจะเป็น energy แบบนี้ นะคะ เป็นคนที่คอยให้คำปรึกษาคนอื่น จิตใจดีด้วย ชอบทำบุญ ธรรมะธรรมโมคนเนี้ย เป็นคนธรรมะธรรมโม ชอบสวดมนต์ นั่งสมาธินะคะ เป็นคนที่ คอยแบบ support คนอื่นทางความรู้สึก ทางจิตใจนะ คนคนนี้นะคะ เขาเป็นคนดีนะ คนดีมากๆ ถ้าเขาไม่เป็นคนดี คุณก็คงไม่คิดถึงเขาหรอก ถูกไหม คนเรามักจะรักคนดีนะ คิดถึงคนดี เพราะมันดีต่อใจของเราไงนะคะ คุณอาจจะมองว่าเขาทำร้ายเรา มันดียังไง แต่มันดีต่อใจของเราไงคะ นะ เพื่อนๆ <laughs> เขาเพิ่งเข้าใจเขาเพิ่งเข้าใจ โอเคไหม โอเค สำหรับวันนี้แม่มดข้าวปุ้นคงต้องลำลาไปแล้ว หวังว่าเพื่อนๆคงมีความสุขมากๆกันนะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ